ไปต่อคาเฟ่ไหนดี EP 1มาแล้วนะครับ ขอแอบกระซิบบอกหน่อยนะ เขาบอกกันมาปากต่อปากว่าเจ้าของร้านหล่อมาก ไปดูกันเร็ว signature แก้วนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
Latte on the Rock ครับ
อ้ยา โอ้ ลาเต้ on the rock นี่มันหอมเบอร์รี่เหรอ ใช่ไหม ที่นี่คือร้าน Slow Bar N27 เป็นร้านคาเฟ่ที่เปิดอยู่ริมฟุตบาทแบบนี้เลย พี่ครับจุดเด่นของร้านพี่คืออะไรครับพี่
อยู่ที่กาแฟครับ เป็นกาแฟที่ไม่ซับซ้อนมันดื่มง่ายดื่มได้ทุกวันครับ
หลักๆมาจากที่ไหนครับกาแฟ
ไทยลาวบราซิลครับ
อย่างที่พี่เขาบอกไปนะครับ จุดเด่นของร้านพี่เขาที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมาคือกาแฟไข่เป็ดครับ มีรสชาติออกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ออกดอกหอมฟุ้งและมีความหวานฉ่ำมีมุมนั่งเล็กๆน่ารักด้วย น้องแมวชื่ออะไรครับพี่ น้องแมวชื่อน้องทองขาวนะครับ มานั่งเล่นกับน้องแมวได้เลยนะครับอ้วนจ้ำม่ำเลยนะครับ เอ้ยตื่นเอ้ย เอ้ยตื่น
บอกมนุษย์อย่ามายุ่งกับผม
นี่ครับ กาแฟไข่เป็ด เดี๋ยวจะบอก character รสชาติได้ฟัง
ก็เล่นใจวิววิวเว้ย
นี่มันหอมเบอร์รี่เหรอ ใช่ไหม กลิ่นแรกสัมผัสแรกตอนเข้ามาแล้วแบบฟุ้งทะลุโพรงจมูกเลยก็คือกลิ่นเบอร์รี่นะครับโอ้อันนี้หอมจริง
นี่ไงก็เนี่ยไข่เป็ดเนี่ย เนี่ยจิ้ม
มันชื่อรถตู้ครับ
พอความเป็นเบอร์รี่อ่ะ มันจะหอมให้ความสดชื่นยิ่
เขาร้านนี้ อยู่แล้ว
งเจออากาศร้อนๆยิ่งแบบสดชื่นหอมขึ้นไปอีกครับ
ร้านนี้คนมาเขาเรียกไปรถตู้
อยากให้ลองหอมฟุ้งเลย พี่ครับ signature แก้วนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
Latte on the Rock ครับ
อ้ยาโอ้ ลาเต้ on the rock โอ้โหนี่ครับ
น้ำยกดื่ม
แนะนำให้ยกดื่มนะครับ
อารมณ์คล้ายๆพี่ดื่มเดอร์ตี้
อ๋อ จะให้ความหอมนะครับ เข้มข้น ความข้นนี่คือเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเจอความเย็นของน้ำแข็งไปผสมกับนมแล้วนะครับ มันจะมีความแบบหอมแล้วมันแบบนุ่มละมุนอ่ะมีมัทฉะด้วยนะครับ ขายดีอยู่ นี่ มัทฉะลาเต้ ทีเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ มัทฉะ โอ้โห น่ากินอีกแล้ว ฝากร้านหน่อยครับพี่
ร้านอยู่ปากซอยนนทนา18ครับติดกับร้านข้าวมันไก่ครับผมชื่อร้าน
ถนนนะ
N27 Coffee Slow Bar ครับขอบคุณครับ
ตามมาลอง